ข้อผิดพลาดของการเริ่มฝึกภาษาของมือใหม่นะครับ ก็ข้อที่1นะครับ เสียเวลากับ grammar เยอะเกินไป คือจริงๆแล้วเนี่ย grammar สามารถเรียนรู้ได้ แต่ว่า ตอนแรกรู้แค่ขั้นต้นก็พอแล้ว แล้วก็ให้รู้ว่ารู้จักว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไป correct ทั้งหมดก็ได้ ข้อที่2ครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะวนอยู่กับคำทักทาย แล้วก็คำบอกเวลาวันที่การอ่านตัวเลข ซึ่งไอ้พวกเนี้ย มันใช้จริงๆอ่ะไอ้พวกแบบฝึกหัดทั้งหลายมันชอบมีสิ่งนี้ ซึ่ง มันก็ได้ใช้ในข้อสอบ มันเอาไว้สำหรับสอบเฉยๆ แต่ว่าถ้าสมมติ เราลุยไปจนถึงระดับ intermediate หรือว่าเราใช้ในการอ่านนิยาย หรือเราไปอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้ ขนาดนั้น ต่อไปก็คือไปท่องคำศัพท์ของคำที่ไม่ค่อยได้เจอ แต่ว่าพวกสื่อสอนพวกแบบหนังสือเนี่ยมันชอบ ที่จะเอาไว้สำหรับ beginner เนี่ยมันชอบเอามาใส่ก็คือแบบพวกสี ก็จะสังเกตได้ว่าแบบเวลาใส่หมวดสีมาเนี่ยมันก็จะใส่มาเต็มไปหมดเลยอ่ะสีน้ำตาล สีชมพู สีเหลือง สีอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมคิดว่าสีที่มันมีผลต่อ ระดับภาษาจริงๆเนี่ย คืออย่างเช่นคำว่าขาวคำว่าดำเพราะมันจะมีแบบคำที่แบบเอาวลีเอาไปเล่นคำนี้ไปใช้ แล้วคำว่าแดงแล้วก็คำว่าเขียวคำว่าฟ้า แค่นี้ส่วนใหญ่ ส่วนพวกเครื่องแต่งกายอวัยวะเนี่ยก็ ไม่ต้องไปรู้ทุกอันก็ได้นะอย่างเช่นคำว่าอวัยวะเนี่ยก็คือท่องเริ่มต้นไปก่อน เช่นคำว่าหัว มันก็จะไป เชื่อมกับหลายๆคำศัพท์ แล้วคำว่าตาคำว่าปากคำว่าหู พวกจมูกแก้มคิ้วอะไรพวกเนี้ยมันเว่นเวอร์ แบบอาจจะเสียเวลาในการท่องเยอะเกินไปแล้ว เราไปท่อง key คำที่สำคัญดีกว่า ถ้าสมมติคำว่ามือก็ สามารถมีในคำหลาย ๆ อย่างได้ แล้วคำว่านิ้วชี้โอเค ก็จะไปเชื่อมในหลาย ๆคำลำตัวอก อกก็จะสะท้อนถึงพวกแบบพวกจิตใจอะไรอย่างนี้ ลำตัวก็จะเป็นคำของพวกคำว่าแก่นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจะมีอยู่ในหลายภาษา คำว่าขาคำว่าเท้าก็จะเป็นพวกคำเปรียบเปรยทั้งหลายแหละ แล้วก็อีกอันนึงก็อันเนี้ยคนในครอบครัว จริง ๆ เรารู้แค่พ่อแม่พี่น้องไปก่อน แล้วไอ้พวกคำอื่นๆอ่ะลุงป้าน้าอาแบบฝั่งพ่อฝั่งแม่ คุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปเจอศัพท์ในระหว่างเราไปฝึกแล้วเราเข้าไปจำดีกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเริ่ม อยู่กับตรงเนี้ยทีละ10-20คนอ่ะมันเสียเวลามาก ต่อไปก็คือพวกชื่อประเทศ ซึ่งหนังสือ Beginner เนี่ยชอบเอามาใส่นะไอ้พวก ชอบให้ชื่อประเทศว่าแบบ ในประเทศนี้จะเรียกชื่อประเทศนี้ว่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอตอนที่เราฝึกก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปจำแบบทีละเป็น list แบบเป็น bullet 10-20ประเทศหรอก แล้วก็ ผมก็เลยแนะนำเวลาเราท่องศัพท์เนี่ย เราจะท่องศัพท์จาก ความถี่ของคำศัพท์ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า frequency dictionary อยู่ คือมันจะเรียงลำดับตามความถี่อะอย่างเช่นคำที่เจอบ่อยๆ in on at อะไรพวกเนี้ยที่มัน หรือว่าคำที่มันใช้บ่อยๆ กินเดินประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆเรียงไป ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะประมาณ 5,000 คำที่ผมเห็นอยู่ สำนักพิมพ์ Routledge แต่ว่ามันก็มีของสำนักพิมพ์อื่นด้วยก็ลองดูบางที่ก็แบบ2,500 คำ หรือว่าบางที่ก็ไม่ได้ของ Routledge หรอก แต่ว่าที่อื่นทำก็ลองไปหาดู หรือว่า search Google เอาก็ได้ พิมพ์ว่า frequency dictionary ข้อที่2นะครับ pitfall ของ phrasebook ก็คือหนังสือที่เป็นวลี คือส่วนใหญ่เนี่ย อย่างเช่นคุณจะไปเที่ยวแล้วแบบคุณก็เลยอ่านทั้งประโยคนั้น ทั้งที่แบบไม่เข้าใจว่าทั้งประโยคนั้นนะมันหมายถึงว่าอะไรบ้างแล้ว ก็แบบเข้าใจไปเองว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเจอคำนี้ต้องพูดอย่างนี้ คือจริงๆแล้ววิธีการที่ใช้ได้เป็น effective ที่สุดของ phrasebook เนี่ยคือต้องรู้ความหมายของแต่ละคำแล้วก็เราก็มาเชื่อมโยงกันเองในหัว แล้วก็เข้าใจว่าไอความหมายเนี้ยมันหมายถึงอะไร ซึ่งแนะนำนะ เราต้องรู้ทีละคำโอเคครับ อันนี้สำหรับผมเองนะ ก็คือพวกหนังสือฝึกอะพวกหนังสือการเรียนการสอนของพวกภาษา มันจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทอะไรพวกเนี้ย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ทำเอง ผมจะแบบเปิดเฉลยแล้วก็ลอกเลย เปิดเฉลยแล้วก็ลอกเพื่อให้แบบผ่านตาว่าอันเนี้ยมันหมายถึงอะไรแบบเราจะได้แบบผ่านหัวในประโยคนั้น แต่แบบเราไม่จำเป็นต้องไปค้ำเข่งกับ grammar หรือว่าการสะกดคำให้มันถูกต้องเรียงตามลำดับขนาดนั้นก็ได้ ซึ่งมันก็จะเสียเวลาแล้วก็คือผมรู้สึกเสียเวลาลอกเฉลยไปเลย คือลอกเฉลยมันก็เหมือนลอกการบ้านเพื่อนอ่ะ มันก็ผ่านหัวเหมือนกัน หรือจริงๆแล้วคุณจะข้ามไปเลยก็ได้